สนับสนุนโดย DBMP Double Max Plus
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ทีมข่าวบ้านทีวีช่อง 73 โดยผมบก.พรชัยเมืองสุราษฎร์นะครับวันนี้เดินทางมาที่หมู่ที่ 5 ตำบลบ้านเสด็จอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจาก ท่านนายอำเภอเคียนซานายสันติบุญรอดรวมไปด้วยสาธารณสุขอำเภอนายอุดรณถลางนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่บ้านเจ้าของพื้นที่นายคันทรงดำรงเกียรตินะครับ และก็รวมไปด้วยเจ้าหน้าที่ เทศบาล นะครับโดยท่านนายกเทศมนตรีนางลัคนาดำนินกันด้วยรวมไปด้วยเจ้าหน้าที่รพ.เคียนซานะฮะและก็ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับวันนี้เอื้อเฟื้อสถานที่โดยผู้ใหญ่กันทรงดำรงเกียรตินะฮะที่ ให้เปิดศูนย์พักคอย ผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะครับเดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวตามผมไปชมพร้อมๆกันเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ท่านนายอำเภอแล้วก็ สาธารณสุขอำเภอผู้ใหญ่บ้าน และก็เจ้าหน้าที่รพ.เคียนซาครับเชิญครับ
สวัสดีครับ ผมนายสันติบุญรอดนายอำเภอเคียนซาครับวันนี้ได้นัดหมายกรรมการศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคอำเภอเคียนซา รวมถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านของตำบลบ้านเสด็จครับ วันนี้ เรามีเป้าหมายที่จะจัดตั้ง CI หรือศูนย์พักคอยขึ้นในพื้นที่อำเภอเคียนซาครับโดยตั้งที่ศาลาการประเรียนวัดในปราบ ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากตาหลวงแซมซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดนะครับรวมถึงกรรมการวัดและพี่น้องประชาชนที่อยู่รอบๆวัดแถวนี้นะครับ วันนี้ได้ประชุมเพื่อมอบหมายภารกิจ การเตรียมสถานที่ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆในพื้นที่อำเภอเคียนซาได้สนับสนุนเตียงพร้อมอุปกรณ์สำหรับคนไข้ จำนวน 60 เตียงนะครับรวมถึงมอบหมายให้เทศบาลตำบลบ้านเสด็จได้เตรียมสถานที่กั้นห้อง รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่ศาลาการประเรียนซึ่งวันนี้ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับคาดว่าจะสามารถจัด ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเสร็จและสามารถเปิด ศูนย์ พักคอยได้อีกประมาณ 2-3 วันนะครับซึ่งผมต้องขอขอบคุณทุกส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางกำนันผู้ใหญ่บ้านทางวัด รวมถึงโรงพยาบาลเคียนซาซึ่งผมคิดว่าการตั้งศูนย์พักคอยในครั้งนี้จะสามารถที่จะรองรับผู้ป่วย ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยที่รักษาจากโรงพยาบาลสนามและหายเกือบหายป่วยแล้ว รวมถึงผู้ป่วยใหม่ที่อาการไม่รุนแรงหรือเป็นผู้ป่วยสีเขียวนะครับก็สามารถที่จะมา พักที่ ศูนย์พักคอยอย่างนี้ได้นะครับอันจะเป็นการลดภาระของโรงพยาบาลสนาม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางลัคนาดำนิน นายกเทศมนตรีตำบลบ้านเสด็จ เป็นท้องถิ่นที่อำนวยความสะดวกเรื่องสถานที่ อาคาร เตียงที่นอนต่างๆ พร้อมให้ผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดมาพักอาศัย พร้อมความสุขสบายทางร่างกายและจิตใจ สามารถที่จะอยู่ใกล้ชุมชนของตัวเองได้ไม่วิตกกังวล นะที่ผ่านมา คนไข้ไปภาคสนามนะเกิดภาวะการความเครียดนะความไม่สุขสบายเกิดขึ้นเมื่อท่านมาอยู่ที่ใกล้บ้านใกล้ใจใกล้ญาติท่านก็สามารถที่จะ เพิ่มพลังให้โรคหายเร็วเพราะท่านไม่กังวล ก็สามารถกลับบ้านได้เร็วค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ผม นายกระทรวงดำรงเกียรติผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5วันนี้ก็มีการประชุม สำหรับส่วนของสบคอำเภอ นำโดย นายสันติบุญรอดนายอำเภอเคียนซา รวมไปถึงท่านกำนันตำบลบ้านเสด็จ ท่านนายก ตำบลบ้านเสด็จ รวมไปถึงหัวหน้าส่วน วันนี้ ก็มีความยินดีนะครับสำหรับ พื้นที่หมู่ที่ 5 วัดในปราบ ก็ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าอาวาสที่ให้สถานที่ รวมไปถึงชาวบ้าน ก็ตั้งเป็นศูนย์พักคอย ผู้ที่ ติดโควิดแล้ว มากักตัวอีก 14 วัน ก็มีความยินดีนะครับที่จะได้ช่วยเหลือ พ่อแม่พี่น้อง ชาวอำเภอเคียนซา แล้วก็ขอบคุณ ทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการ ดำเนินการในการจัดตั้งศูนย์ แห่งนี้ ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมนายนิพนธ์กล่อมเมือง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 ตำบลเสด็จครับ วันนี้ผมรู้สึก ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ว่าทางหน่วยงานของราชการส่วนราชการ ได้เล็งความเห็นความสำคัญของการจัดตั้งศูนย์พักคอยหรือจุด CI ตรงนี้นะครับในพื้นที่ วัดเจริญธรรมหรือวัดในปราบ ที่ได้มา จัดเตียงที่เป็นพักคอยที่ผู้ป่วยสีเขียวนะครับ ประมาณ 60 เตียงครับตอนนี้ที่จัดตั้งเรียบร้อยแล้วตรงนี้ต้องขอบคุณนายอำเภอและก็ ผู้นำพื้นที่ ทั้ง 20 หมู่รวมกันกำนันนรินทร์จรเอียดด้วยครับและนายก เทศบาลตำบลบ้านเสด็จซึ่งเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักในการ ดูแลสถานที่ตรงนี้นะครับ ผมก็ต้องดีใจแทน พ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ หรือใกล้เคียงครับที่ว่ามีศูนย์ที่ หลังจากออกจากโรงพยาบาลแล้วมาดูอาการอีกสักระยะหนึ่งเพื่อความปลอดภัยแน่ชัด ว่าท่านได้ปลอดภัยเต็มร้อยแล้วและตรงนี้เป็นบุญบารมีของ หลวงพ่อชื่นอินทปัญโยนะครับที่ได้สร้างศาลาการประเรียนแห่งนี้ไว้ งบประมาณในการสร้างครั้งนั้นประมาณ13 ล้านกว่าบาทนะครับ ซึ่งเราไม่คิดว่าจะได้มา เงินที่พี่น้องบริจาคมาตอนนั้นได้มาพี่น้องได้มาใช้บริการในตอนนี้ครับเพราะวัดก็เป็นที่พึ่งของชาวบ้าน และชาวบ้านก็พึ่งวัดเราอยู่ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับ ยิ่งขาดไม่ได้คือชาวบ้านพ่อแม่น้อง บริเวณใกล้เคียงนี้ครับที่เห็นความสำคัญของชีวิตพ่อแม่น้องเป็นหลัก ที่ให้ที่พักพิง ในเมื่อยามทุกข์ยากเดือดร้อน เราต้องมีที่อาศัยให้เขาปลอดภัยนะครับขอบคุณครับ
ผมอุดร ณ ถลางเลขาสบก.อำเภอเคียนซานะครับ วันนี้ท่านนายอำเภอสันติบุญรอดในฐานะประธานสบก.อำเภอเคียนซา ได้มาประชุมสบก.อำเภอครั้งที่ 4 เพื่อจะจัดตั้งที่พักคอย ผู้ป่วยโควิด ของอำเภอเคียนซาณวัดในปราบหมู่ที่ 5 ตำบลบ้านเสด็จจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็มติในที่ประชุม เสียงส่วนใหญ่ นะครับเป็นเอกฉันท์ ให้มีการจัดตั้งที่พักคอยหรือ Community Isolation ณ ศาลาการเปรียญวัด ในปราบ หมู่ที่ 5 ตำบล บ้านเสด็จอำเภอเคียนซา นะครับก็ประกอบด้วย ทาง นายก ลัคนาดำนินนายกเทศมนตรีตำบลบ้านเสด็จ แล้วก็ท่านกำนันตำบลบ้านเสด็จ ผู้ใหญ่ ทุกหมู่บ้านนะครับ20หมู่บ้าน ตลอดจน องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ทั้ง6แห่งของอำเภอเคียนซา ก็เป็นเอกฉันท์ที่ให้เริ่ม จัดตั้งได้ตั้งแต่ วันที่ 14 กันยายน 2564 เป็นต้นไป นะครับก็ต้องขอบคุณ ทั้งท่านนายอำเภอ ท่านปลัด ท่านนายก ท่านปลัดอบต.ปลัดเทศบาล ในเขตอำเภอ เคียนซาทุกท่าน นะครับแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องที่มาให้การสนับสนุนในวันนี้ ขอขอบคุณเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันรื่นจิตเพชรชิดนะคะ หัวหน้าพยาบาลกลุ่มการพยาบาลโรงพยาบาลเคียนซาค่ะ วันนี้เราก็ได้มา สรุปในเรื่องของการเปิด CI ของวัดในปราบนะคะ ซึ่ง CI เนี่ยของเราเนี่ยจะมีวัตถุประสงค์ก็คือรับคนไข้ที่เป็นโรคโควิดแล้ว ที่ทางโรงพยาบาลเตียงเต็มแล้วส่งมาให้รักษาต่อที่ CI เพื่อให้ครบ 14 วันนะคะ เรารับทั้งจากโรงพยาบาลสนามมราชภัฏแล้วก็โรงพยาบาลสนามท่ารวงช้าง แล้วก็จากโรงพยาบาลเคียนซานะคะ ซึ่ง CI ของวัดในปราบเรารับคนไข้ของคนไข้ที่มาเป็นมีพื้นที่อยู่ในอำเภอเคียนซานะคะ เราคิดว่าเราจะเปิดดำเนินการได้ในวันพรุ่งนี้นะคะ เป็นวันแรกนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย DBMP Double Max Plus